งานคุณเกี่ยวกับธรรมชาติที่เป็นใบใบ
ต้นไม้
จ้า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 ใบแฉกหรือใบเดี่ยว
ที่เขาเพิ่งเขาเพิ่งเลิกปลดล็อกกันไปใช่ไหม
เพราะเมล็ดพันธุ์หรือขายส่ง
เอาละครับสวัสดีครับเห็นรูปร่างหน้าตาการแต่งตัวแบบนี้อะ คิดว่าเห็นครั้งแรกนี่คิดว่าเขาน่าจะทำอาชีพอะไรครับพี่แต่ง
มิจฉาชีพ
ไม่เป็นสุจริตที่
เอาสุจริตเหรอเหรอโอเค อืมกางเกงยับขนาดนี้เขาน่าจะจัดมาให้ ไม่ใช่แรปเปอร์เขากำลังหลอกเรา เดาไม่ออกจริงๆพี่พี่เป็น พี่พี่เขามองหนู
มองหนู นี่
เอาน้ำละน้ำที่ว่าเขาน่าจะทำอาชีพอะไร
ผมคิดว่าเขาน่าจะ อาจจะเป็นแบบว่าเจ้าของร้านเสื้อผ้าแฟชั่น
อ๋อแนวแฟชั่นดูดิว
เจ้าของร้านทอง
หนูชอบเลี้ยงสัตว์หนูก็จะเดาๆไปทางสัตว์หนูว่าน่าจะเป็นแบบเจ้าของแบบฟาร์มงูอะไรอย่างเงี้ยเป็นเจ้าของร้านแบบขายอุปกรณ์เลี้ยงงูบอลไพทอนอะไรประมาณนั้นสัตว์แบบ exotic อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝ้ายล่ะ
ฝ้ายว่าเขาน่าจะไปทางแบบดนตรีไหม
อ๋อแนวดนตรี
ดูแบบ
ชิคายินพักใช่
ใช่หนูว่าน่าจะไปทางนั้นน่าจะเป็น feel แบบติดๆอ่ะ art art อ่ะ
พี่ต่อเล็บเจลปะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมมีเวลาให้ถามเดี๋ยวมีเวลาให้ถามเก้าสิบวินาทีถามได้ทุกอย่างห้ามไปถามชื่อห้ามไปถามอาชีพเขาตรงๆห้ามไปถามความถนัดเขาถ้าพร้อม เก้าสิบวินาทีเริ่ม
ทำงานกลางวันกลางคืนคะ
ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนครับ
งานของพี่อะค่ะมีความแบบเกี่ยวกับสัตว์ไหมคะ
ไม่เกี่ยว
พี่ต้องใช้รถในการทำงานไหมคะ
ไม่ใช้ครับ
เกี่ยวกับวงการบันเทิงหรือว่าไม่เกี่ยวกับวงการบันเทิง
เกี่ยว
เกี่ยว
เกี่ยวบันเทิงด้วย
เกี่ยวกับวงการเพลงเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังคะ
เบื้องหลัง
พี่เล่นดนตรีได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทุกอย่างอะไรนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ธุรกิจที่ทำอยู่มันต้องมีหน้าร้านไหมต้องมีหน้าร้านไหม ต้องมีหน้าร้านไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
ขายออนไลน์เหรอเป็นพ่อค้าออนไลน์ ขายเกี่ยวกับสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันไหม
ไม่
เอ้า
เกี่ยวกับของกินไหมคะ
ไม่
พี่เป็นนักการเมืองปะคะ
ทำไมฮะ
ไม่ทำอะไรสักอย่าง
อ่า งานของพี่เกี่ยวกับ มีมีมีไมค์ต้องถือไมค์ไหม
แล้วแต่บางครั้งครับ
อะไรอ่ะพี่
งานคุณเกี่ยวกับธรรมชาติที่เป็นใบใบ แล้ว
ต้นไม้
ใช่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 
ที่เป็นใบใบ
อันนี้น่าจะใช่
ที่เป็นใบใบ
ใบใบแฉกหรือใบเดี่ยว ใบแฉกหรือใบเดี่ยว
เฮ้ยเขาเขามีรอยสัก
ที่เขาเพิ่งเขาเพิ่งเลิกปลดล็อกกันไปใช่ไหม
เขาเขา เขาเขาเกี่ยวกับร้านสักไหมคะ เพราะเห็นพี่มีรอยสัก
เกี่ยว
เพราะเมล็ดพันธุ์ไหมเพราะเมล็ดพันธุ์หรือขายส่ง
เดี๋ยวนะ ดูดูพี่แตงจะจะจะเน้นธุรกิจนี้เยอะเหลือเกิน
อาจจะเป็นเกษตรกรเหมือนกัน
ทำไม
เกษตรกร
เกี่ยวกับเพลงหนูก็
ให้ ทบทวนสักนิดหนึ่งว่าได้ข้อมูลอะไรไปจากปรัสนีข้อที่สามคนนี้บ้าง เดี๋ยวผมจะมีตัวเลือกให้สามข้อ เห็นตัวเลือกข้อไหนแล้วแบบมั่นใจกดตอบได้ทันที ไม่ต้องรอให้ผมบอกส่งสัญญาณให้กดนะ
ไม่ร้านสัก
มั่นใจข้อไหนกดตอบได้ทันทีสามตัวเลือกมีดังนี้ครับ ข้อ A แรปเปอร์ข้อ B โปรแกรมเมอร์และข้อ C ไรเดอร์ ข้อ A แรปเปอร์ข้อ B โปรแกรมเมอร์และข้อ C ไรเดอร์ คุณแตงกดตอบทันทีอะไรครับ
ดูถามแล้วเรื่องมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่
อ่า
เกี่ยวกับข้องจับไมค์หรือเปล่าแรปเปอร์จับบ้างไม่จับบ้างเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือว่าโปรแกรมเมอร์
อ๋อเป็นโปรแกรมเมอร์มั่นใจเลย
เออตัดไรเดอร์ทิ้งเลย
โปรแกรมเมอร์
ดุดดิวเห็นด้วยไหมเป็นดุดดิวตอบข้อนี้ไหม
อันนั้นโปเกมอน
โปเกมอน
ว่าก็มีความเป็นไปได้แต่แต่ถ้าเป็นหนูหนูอาจจะตอบเป็นแรปเปอร์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยอย่าไปบอกเขาพี่ดุดดิว
ไม่เขาตอบมาแล้วไงเขาตอบมาแล้วตอบว่าโปรแกรมเมอร์มาลุ้นกันครับตอบนี้ใช่หรือไม่ใช่ครับ
โปรแกรมเมอร์
ไม่หรอก
ปรัสนีข้อที่สามครับคุณมีอาชีพเป็นโปรแกรมเมอร์ใช่หรือไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
เอาล่ะเหลือสองตัวเลือก เหลือสองตัวเลือก
พี่อย่าตอบไรเดอร์นะหนูถามว่าใช้มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์หรือเปล่า
อันนี้ต้องกดไหมคะหรือว่า
ไม่ต้องกดแล้ว
ตอบเลย
ไรเอ้ยไม่ใช่
เอาเดี๋ยว
แรปเปอร์แรปเปอร์
ไลเปอร์
ชี้มาทาง
ไลเปอร์อะไร
ดูประท้วงนะถ้าเป็นไรเดอร์ขึ้นมาหนูถามแล้วว่าใช้รถหรือเปล่าพี่บอกไม่ใช้
คุณถามว่าใช้รถยนต์หรือเปล่า
อ่า แรปเปอร์แรปเปอร์ชัวร์
ตอบแล้วว่า
ตอบแรปเปอร์แล้วจ้ะตอบแรปเปอร์แล้วจ้ะตอบแรปเปอร์แล้วตอบแรปเปอร์แล้วจ้ะตอบแรปเปอร์แล้วจ้ะตอบแรปเปอร์แล้วจ้ะ
เขาไม่ได้จับไมค์
เออ ทีมงานช่วยเดี๋ยว
ไรเดอร์ตอบไรเดอร์
ทีมงานช่วยเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจมาช่วยผมหน่อย
คุณตำรวจคะมีคนปั่นป่วนค่ะตรงนี้รีบมาเลยค่ะ
หรือว่าไรเดอร์
ดูดิว
ไม่ไรเดอร์ไม่จับไมค์
ตอบว่า
แรปเปอร์ค่ะ
ต้องให้นี่เดี๋ยวดูดิวต้องเป็นคนตอบดูดิวตอบว่า
พี่ดิวเชื่อหนู
ดูดิว
พี่ดิวแรปเปอร์เขาบอกจับบ้างไม่จับบ้างแต่ไรเดอร์ไม่จับไมค์
เออไม่ให้เกียรติทีมตัวเองเหรอ
หนูเชื่อทีม
ตอบว่า
แรปเปอร์
แรปเปอร์ ตอบมาแล้ว พี่แตงเห็นด้วยไหม
ไม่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 เห็น
ไรเดอร์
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 ถ้าเขาเป็นไรเดอร์จริงเนี่ยผมถามหน่อยดิเวลาเขาขับรถไปเนี่ยเขาจะโดนเรียกตรวจไหม
หนูถามว่าวันไหนที่ไม่โดนตรวจบ้างดีกว่า เขาจะเป็นไรเดอร์ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วส่งของ จริง
รู้ได้ยังไงพี่แตงรู้ได้ไง
เอาใจเย็นๆตอบมาแล้วอย่าเพิ่งทะเลาะกันมาลุ้นเฉลยกันก่อนดีกว่าตอบมาแล้วว่าแรปเปอร์คำตอบนี้ใช่หรือไม่ใช่ลุ้นกันครับ
ไม่ใช่
ปรัสนีข้อที่สามครับคุณมีอาชีพเป็นแรปเปอร์ใช่หรือไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วจะกลับบอกไอ้มูรถยนต์ทำไม
จ้าเขาแบบเป็นไรเดอร์เขาโดนเรียกตรวจก็นั่นนู่นนี่โต
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
ใช่โถ่
ไม่ยอม
ไปกับบ้านเรา
ไป